On me.
A weapon?
Tutelary creatures, said only to appear when the planet is in grave danger. Who dares disturb my slumber?
นี่หมีจะมาบอกนะครับ ช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elasticshop นะครับ เพื่อนๆ add ไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elasticshop ที่หมีวงสีแดงไว้นะครับ แล้วก็ Line Elasticshop นะครับ ตรงหน้า E จะมีตัว at ด้วยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน 100% มีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับ แล้วก็เปิดมาเนี่ย อยู่ 8 ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอน แล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม UID ด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วน ID กับ Pass แต่ว่าส่วนใหญ่จะมี UID เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน 100% แน่นอนนะครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Final 7 Rebirth นะครับ วันนี้จะมาพูดรวบรวมสรุปนะครับ เกี่ยวกับ trailer ที่มาทั้งหมด 14 ข้อนะครับ แล้วก็จะพูดถึงว่า part 2ของ Rebirth เนี่ยจะจบถึงไหนนะครับ แล้วก็ตัวละครแล้วก็เรื่องราวที่มันเป็น2ไทม์ไลน์เป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตอ่านตรงนี้ก่อนเลยแล้วเดี๋ยวจะสรุป 14 ข้อให้ฟังนะครับ ตัวละครใน Original Party มาครบนะครับ ก็คือมีตัวละครเก่าครบหมดเลย มีตัวละครที่เข้าร่วมปาร์ตี้ในภาคนี้แต่ยังควบคุมไม่ได้เหมือนกับเลสในภาคก่อนอ๋อแล้วจะไม่ได้ใช้ในภาคถัดไปด้วยนะครับ มีมรสุมมายาใหม่พร้อม side content นะ อาจจะเป็นแบบนีโอบาฮามุตหรืออะไรตัวใหม่ๆอะนะ โจโคโบแต่ละ region มี ability ของมันเองก็คือมีการเสริม คือถ้าเพื่อนๆเห็น trailer เพื่อนๆจะเห็นเลยว่าโจโกโบบินได้ด้วยนะ คือปกติอ้างอิงจาก Final Original ไม่มีบินได้นะครับ อย่างมากก็มีโจโกโบปีนเขาปีนร่องน้ำถูกไหม โจโกโบทองก็ความสามารถของตัวหลายๆตัวมารวมกัน แต่ไม่มีโจโกโบบินได้นะ เขาอาจจะทำเพิ่มให้มันน่าสนุกขึ้นนะครับ side content เยอะเกือบ 2 เท่าของ main story ก็ดีครับ จะได้มีอะไรทำเยอะๆนะ จะได้ไม่เบื่อ ย้อนกลับสถานที่เก่าได้ก็อ้างอิงมาจากภาค Remaster ก็เราก็สามารถที่จะย้อน กลับไปเล่นได้บางทีเราพลาดของพลาดอะไรไปนะครับ ใครมี save ภาคแรกจะได้โบนัสตอนเริ่มเกม แต่ไม่สามารถใช้ save มาเล่นได้นะครับ ใน ลำดับสถานที่ในการเดินทางเปลี่ยนไปจากเดิมก็อย่างที่บอกครับเขาก็จะมีเปลี่ยนแปลงในส่วนเนื้อเรื่องขึ้นมาแต่ทำให้สนุกขึ้นนะครับต่อไปเผยละเอียดเพิ่มเติมจาก Final 7 นะครับของอีกเจ้าหนึ่งนะ การต่อสู้เน้นระบบประสานท่า 2 ตัวละครมันจะมีในส่วนท่าถ้าเกิดเพื่อนๆดูในคลิปอะแบเรตผสมกับแอริสอย่างเงี้ยคาวคู่กับทีฟาอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนจะมี combo มาเล่นด้วยกันนะครับ เลเทอร์ทีเป็นตัวละครที่เล่นได้ส่วนวินเซนต์ต้องรอภาคหูวินเซนต์นี่หมีชอบมากเลย คือแกกระโดดมาจากโลงศพแล้วก็ไม่ได้เล่นนะ <laughs> materia ใหม่ที่ไม่เคยมีในภาครีเมคนะครับมินิเกมเดินพาเลทยังมีอยู่อันนี้ชอบมากเลยแต่จะอยู่ใน scope ที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมโหเห็นฉาก trailer โคตรเท่อะเนาะข่าวมินิเกมโกซัสเซอร์ดีกว่าเดิมต้นฉบับโหมีเยอะเลยนะหมีเห็น ทั้งมินิเกมต่อยมวยแข่งโจโกโบโอ้โหอันนี้เป็นมินิเกมเก่าที่เห็นแล้วคิดถึงเนาะ โจโกโบรูปแบบต่างๆที่ทำให้ออกสำรวจสนุกยิ่งขึ้นนะครับเซฟไม่สามารถออกมาใช้กับภาค Rebirth ได้นะครับเซฟิรอสเป็นตัวละครที่เล่นในช่วงอดีตก็คือตอนที่เซฟิรอสกับคาวเนี่ยลงจากรถแล้วมาเจอมังกรใช่ไหมแล้วก็มีในส่วนที่เข้าถ้ำช่วงนั้นจะเล่นโอ้เซฟิรอสตอนนั้นเก่งโคตรเลยฟันที 9,999 อ่ะ ภารกิจเสริมมีปริมาณมากกว่าภารกิจเดิมถึง2เท่าอันนี้ก็เป็นในส่วนฝั่งซ้ายบอกเรียบร้อยนะครับเนื้อเรื่องถึง The Forgotten และปิดท้ายที่ฉากนั้นของ Final Fantasy 7 ก็คือจบไปในส่วนภาค 2 จบที่ Forgotten นะครับผม เดี๋ยวหมีจะพูดถึง 14 ข้อที่หมีพยายามคิดอยู่ในคลิปนะ ทั้งเรื่องเจ้า weapon ด้วยที่ทีฟ้าตกลงไปในน้ำนะครับ หลายๆอย่างก็เดี๋ยวจะมาพูดสรุปให้ฟังเลยจาก trailer ของ Final 7 Rebirth นะครับผม คิดว่าฮาๆแล้วกัน แล้วก็มาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันสำหรับเพื่อนๆที่ฟังแล้วรู้สึกว่า เฮ้ยตรงหมีพูดสนุก หรือว่ามีอะไรที่หมีพูดผิดก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์แล้วมาแชร์ความคิดเห็นกันได้นะ แต่ว่าไอ้ที่ทีฟ้าตกลงไปอ่ะหมีคิดว่าน่าจะเป็นเจ้า Sapphire weapon มากกว่านะ ไม่น่าจะใช่เอเมรันเพราะว่าตอนที่มันว่ายน้ำไปอ่ะ มันเห็นหางด้วยครับ 1 แล้วก็ข้อ 2 คือถ้าอ้างอิงจากภาค original เนี่ย หลังจากที่พวก weapon หลุดออกมาเนี่ยจะเห็นเลยว่า Sapphire เนี่ยมันลืมตาตัวแรกเลยถูกไหมน่าจะใช่นะ เดี๋ยวมีจะมีสรุป ท้ายๆคลิปให้ฟังด้วยนะครับ ว่าที่มาที่ไปเนาะ เรามาเริ่มกัน 14 ข้อเลยแล้วกันนะครับ ข้อแรกก็คือแอนแนน โจโกโบะมันบินได้ด้วยเหรอครับ และที่ฮาคือ Red 13 ขึ้นไปนั่งขี่โจโกโบะเนี่ยโคตรฮาเลย ไอคนอื่นขึ้นไปขี่โจโกโบะเนี่ยมีเฉยๆนะ แต่ Red 13 ฮะดูขาน้องเนี่ย <laughs> Red 13 บอกก็คนมันเท่อะนะ แต่จริงๆ Final 7 Original เนี่ยโจโกโบะทองมันก็ได้แค่ไต่ภูเขานะครับ แล้วก็ สามารถที่จะเดินข้ามแอ่งน้ำได้แต่บินอย่างนี้ไม่ได้นะ แต่ไม่เป็นไรครับ เขาทำออกมาก็คือการพัฒนาไง ถูกไหม ก็อย่างที่บอกคือมันเป็นโลกคู่ขนานน่ะ มันเป็นโลก2ไทม์ไลน์อ่ะ อะไรจะเกิดขึ้นอะไรที่มันแปลกกว่าเดิมก็ไม่แปลกนะ อันนี้หมีแบบแก้ให้เต็มที่แล้ว แต่โดยรวมสรุปนะ ถ้าเกิดสมมุติเป็นฉากใหญ่อย่างเงี้ยเราขี่โจโกโบะขึ้นภูเขาไปสำรวจเจอ monster เอาอ้างอิงจากมิดการ์ดออกมามันจะเจองูยักษ์ตรงทะเลทรายหมีจำได้เลยโหตรงนั้นนี่ตอนแรกเราสู้มันไม่ได้นะครับจบไปในส่วนข้อ1นะครับ เอาต่อไปข้อที่2จีบสาวได้เหมือนเดิมนะ การจีบสาวเนี่ยไอพี่แบเรตมาไงใช่ปะ <laughs> การจีบสาวเนี่ยขึ้นอยู่กับการตอบคำถามครับตั้งแต่เริ่มเกมเลย ถ้าเราสนิทกับใครตอนที่เรามาที่โกซอเซอร์เนี่ย ตอนเราขึ้นไปที่เขาเรียกว่าอะไรนะ กระเช้าอ่ะ เราจะขึ้นกับคนที่สนิทที่สุดอ้างอิงจาก original ซึ่งหมีก็จะจีบแต่ทีฟาแล้วก็จะขึ้นแต่เจอทีฟาแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไปตอบให้ท่าพี่แบเรตมากๆเนี่ยพี่แบเรตก็จะขึ้นกระเช้ามาเพื่อนๆก็จะกลายเป็นยอดชายทันทีเพราะนั้นเพื่อนๆก็เลือกเอาครับยัฟฟี่ก็ได้นะทีฟาแอริสได้เหมือนเดิมเลยการจีบสาวได้เหมือนเดิมเป๊ะเลยครับ ส่วนหมีก็คงทีฟาเหมือนเดิมนะครับ รักยังไงใน original ก็เหมือนเดิมนะครับก็ยัง Rebirth ก็คงที่เดิมนะแต่ไม่เอาแบเรตนะไม่เอาไม่อยากเป็นยอดชายนะ <laughs> รู้ว่าเรารู้แบเรตนายจริงใจกับเราแต่ว่ามันก็ได้แค่เป็นเพื่อนแล้วนะ <laughs> อันนี้พูดแทนข่าวนะ แล้วเพื่อนๆนะครับอยากจีบใครมากที่สุดก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ต่อไปข้อที่3นะครับฉากปลอมตัวของพี่คาวนะโอ้ต้องบอกว่าฉากนี้ Final 7เนี่ยแจ้งเกิดโคตรๆเลยนะก็คือพี่คาวเนี่ยเขา ปลอมตัวเป็นทหารนะเพื่อขึ้นเรือนะครับแต่อย่างที่บอกคือลูฟัสมันก็เห็นนะคือจริงๆหมีไม่ได้อย่างไรคือดาบ Buster Sword ที่คาวมันไขว้อย่างเงี้ยมันก็คือของแซกอะซึ่งเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นอดีต First Class หรือเปล่าใช่ไหมแล้วเป็นทหารที่เก่งขนาดนั้นนะคนระดับสูงอย่างลูฟัสหรือคนในองค์กรชินระที่มาอยู่กันตรงท่าเรือมันจะไม่รู้หรอวะแล้วดูดิทหารทุกคนถือปืนกันหมดมีไอ้เบือกเนี่ยทหารที่ไหนวะถือดาบเบลเลอร์เลย แต่ลูฟัสเขาอาจจะทำเป็นไม่เห็นแล้วกันคิดว่าช่างมันไม่เป็นไร ประมาณนี้นะ คือฉากนี้หมีฮาไงจริงๆมันมองยังไงมันก็รู้อยู่แล้วว่าวะโหดาบแม่งเบลเลอร์เลยนะเว้ยคนเดียวเท่านั้นหนึ่งเดียวเท่านั้นอ่ะเพราะว่าชินระก็รู้อยู่แล้วว่าส่งทหารไปเก็บแซกตายถูกไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วคนสืบทอดต่อเขาต้องเป็นคาวอยู่แล้วลูฟัสก็สู้กับคาวบนตึกชินระด้วยถูกไหมอันนี้หมีว่าแม่งไม่ค่อย make sense เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมองว่ามันฮาก็สนุกดีถูกไหม ต่อไปข้อที่4นะครับ Final Fantasy 7 Rebirth เนี่ยอันนี้ต้องบอกตรงว่ามันเป็น2ไทม์ไลน์ไปเลยนะ1ไทม์ไลน์ภาค Rebirth ที่เราจะได้เล่นคือแซกตายถูกไหมเพราะคาวจะได้ดาบ Buster Sword จากแซกมาใช้ส่วนแอลิสรอดไหมต้องลุ้นกันส่วนอีกไทม์ไลน์ที่2ก็คือไทม์ไลน์แซกกับแอลิสไม่ตาย ในไทม์ไลน์นี้เนื้อเรื่องน่าจะต่อจาก Crisis Core นะครับแซกก็กลับมาหาอลิสได้พร้อมกับคาวที่รอดมาด้วยกันจากเหตุการณ์ตอนท้ายของ Crisis Core แล้วก็กลับมาเจอกันที่นี่ พวกแอลิสทีฟาบาดเจ็บในไทม์ไลน์นี้แซกอาจจะเป็นตัวเอกและอาจจะเป็นเนื้อเรื่องต่อจาก Crisis Core คือเขาเหมือนทำปลายเปิดทำเป็นภาคต่อจากภาคอื่นมาอีกเท่าที่มีวิเคราะห์นะเขาอาจจะทำภาคอื่นต่อครับไม่ได้จบแค่นี้เขาอาจจะดูกระแสแหละว่าเฮ้ย Final 7 Rebirth อะปังเปล่าถ้าปังก็อาจจะทำเป็นอีกภาคนึงที่แบบอาจจะเป็นไทม์ไลน์ที่แซกเป็นพระเอกไปเลยแล้วก็อาจจะแบบไปกับแอลิส2คนประมาณนี้นะ ก็ต้องดูว่าภาค Rebirth รอดหรือเปล่าหรืออาจจะแบบทุกคนรอดกันหมดเลยทั้งแอลิสทั้งแซกแล้วก็กลับมาร่วมปาร์ตี้ทีนี้โอ้โหปาร์ตี้บักคาวเยอะเลยทีนี้เลือกสรรได้เต็มที่เลยเอาถ้าเกิดสมมุตินะเอาแซกกับคาวแล้วไม่มีท่าประสานกันนี่โหแบบ First Class Soldier 2คนคงเท่มากเลยเนาะเพื่อนๆลองคิดภาพดู แต่เอาจริงๆนะ Final 7 ถ้าแอลิสไม่ตายมันไม่ขลังมาถึงทุกวันนี้นะ ที่ Final 7 ดังอีกข้อนึงก็คือเมื่อก่อนตอนแรกทุกคนคิดว่าแอลิสเป็นนางเอกด้วยซ้ำนะ แล้วทีนี้พอแอลิสตาย คือเพื่อนๆจำได้มาสมัยก่อนนะ เด็ก 90 ทุกคนพยายามอยากจะชุบชีวิตแอลิส แม่งมโนกันไปหมดอะสรุปว่าชุบไม่ได้นะครับ สรุปนางเอกก็ต้องเป็นทีฟานะ ซึ่งหมีก็ชอบไง <laughs> ไม่ใช่นะ นั่นแหละถ้าเกิดภาคนี้แอลิสไม่ตายเนี่ยหมีคิดว่าน่าจะมีเนื้อเรื่องอะไรที่แปลกประหลาดมากกว่าเดิมเยอะนะ ดีไม่ดีนางเอกอาจจะเป็นแอลิสแทนก็ได้นะภาคนี้เอ้ยแต่แซกยังอยู่คงไม่น่าจะแบบถ้ารอดทั้งคู่ก็น่าจะแบบคู่ใครคู่มันไปเลยอย่างเงี้ยนะ ต่อไปข้อที่5นะครับเซฟิรอสสามารถเล่นได้เต็มที่นะในโหมดอดีต จะมีเรื่องระหว่างคาวกับเซฟิรอสคือจริงๆหมีอยากเล่นเซฟิรอสมากกว่าคาวอีกนะ คือถ้าเกิดอ้างอิงจากภาค original เนี่ยจะเป็นในฉากที่คาวกับเซฟิรอสเดินทางมันเหมือนขึ้นขี่รถม้าไปด้วยกันอะใช่ไหมแล้วก็มีมังกรมาขวางเซฟิรอสก็เลยต้องลงไปจัดการครับฟาด 9,919 ตอนนั้นตาตึงใจมาก แล้วก็ในการเล่นครั้งนี้คาวกับเซฟิรอสจะมีระบบ combo ท่าครับ โอ้โหสลวยสวยเกเซฟิรอสนี่แบบใช้ซันซิลยี่ห้ออะไรไม่รู้นะ <laughs> ผมสวยมากเลยสลวยเชียว เอาเป็นว่าฉากนี้หลายๆคนอยากเล่นอยู่แล้วครับ เพราะว่าจริงๆ first class อย่างเซฟิรอสเนี่ย แล้วก็ soldier อย่างคาวเนี่ย ใครๆก็อยากให้มันจับคู่กันนะ เพราะว่ามันเท่ทั้งคู่นะครับ แต่ตามเนื้อเรื่องก็ต้องสู้กันหลังจากนี้นะ แต่ว่าก็อยากจะเห็น moment ของคู่นี้นะ เพราะว่าคู่นี้มันแบบดังสุดใน Final 7แล้วแหละอะตรงๆเลยนะ ต่อไปข้อที่7นะครับ ภาคนี้ เอ้ย ข้อที่6นะครับ ขอประทานโทษ ภาคนี้มีวูไถ่ไหม ภาคนี้ไม่มีวูไถ่นะครับ จะระดับจากภาคหน้าเลย ภาคนี้จะเล่นได้ถึงแค่เมืองโบราณ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเมืองโบราณเนี่ยจะถูกย้ายตำแหน่งให้ไปอยู่ในไหน เพราะภาคนี้น่าจะจบที่ North Crater เอา2ที่นี้มาติดกันดูเรียกระดับความพีคของเนื้อเรื่องต่อกันได้ดี คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะนั้นภาค Rebirth เนี่ยไม่มีวูไถ่นะ ต้องไปรอภาค3นะครับ ก็น่าเสียดายนะ เพราะว่าเราจะได้แบบมาดูหมู่บ้านนินจาของยัฟฟี่อะนะ แล้วจำได้เลยเนื้อเรื่องมันกวนมากเลยนะ เราจะแบบติดกับดักยัฟฟี่อย่างเงี้ย ยูฟี่อย่างเงี้ย แล้วเราก็จะแบบโดนขโมย materia หาย มีจำได้เลยว่าจะได้ ยัฟฟี่คืนมา materia หมีไม่เหลือสักอันเลย เกลี้ยงเลยนะ กลายเป็นกูถือดาบเปล่าเลยจำได้ประสบการณ์ตอนนั้นนะครับ เอาเป็นว่า Final 7 เนื้อเรื่องเขาทำสนุก หลายๆอย่างมันทำดีอ่ะ มันเลยน่าจดจำนะครับ เขาไม่แปลกที่เขาจะเอามารีเมคภาคแรกนะ แล้วประสบความสำเร็จมากใน part 1นะครับ มีคิดว่า part 2ก็ประสบความสำเร็จ คือเอาจริงๆนะ แค่ trailer ออกมาเนี่ย คนดูกันทั่วบ้านทั่วเมืองอะนะ ขึ้นแบบ top high เลยนะ ขึ้นแบบ <laughs> ชาร์ตอันดับเลยอะ ฝรั่งนี่เฮมาก จริงๆ Final 7 มัน high จริงๆ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนข้อต่อไปกันครับ เดี๋ยวจะมีอีกกี่ข้อเนี่ย ต่อไปข้อที่ 7 นะ อีก 14 ข้อนะครับผม โอ้ยเหนื่อย ต่อไปข้อที่ 7 นะครับ Open World ใหม่ไม่สามารถย้อนกลับมาที่ฉากเล่นได้นะครับ ต้องบอกว่ามันคล้ายๆรีเมคอะคือแบบสมมุติถ้าเราเล่นมันก็จะแบบเป็นฉากๆเป็นด่านๆไป พอเราผ่านเสร็จใช่ไหม ถ้าเกิดเราไปเล่นด่านอื่นเนี่ย แล้วเราอยากจะกลับมาสามารถกลับมาได้เหมือนรีเมคเป๊ะเลยครับ ไม่มีปัญหาเลย บางทีเพื่อนๆอาจจะพลาดของพลาดอะไรไป เราสามารถกลับมาได้นะครับ แต่ถ้าเกิดจะให้ทำเป็น Open World แบบออกมาแล้ว โอ้โห อย่างนั้นหมีว่าเขาทำไม่ได้หรอก มันใช้เวลาเยอะเกินไป ถูกไหม คือเมืองมันกว้างมากนะเว้ย โลกมันกว้างมากนะเว้ย โลกของ Final 7 อ่ะ เพราะนั้นเขาคงจะทำเป็นฉากๆอ่ะ คงทำไม่ไหวแน่ Open World มันเกินไปนะครับ แล้วก็เวลาย้อนเนี่ยมันก็อาจจะแบบกลับไปตัวละครที่อยู่ในเนื้อเรื่องตรงนั้นเหมือน Final 7 Remake อะยังไงก็เป็นเหมือนกันเลยเป๊ะเลยนะครับ ก็สำหรับคนที่แบบอยากจะพลาดของพลาดอะไรไปนะครับ ต่อไปข้อที่ 8 นะครับวินเซนต์แม่งโคตรเท่เลยมาแล้ว สัญญาเลยว่าถ้าเกิดวินเซนต์เราได้นายปุ๊บเนี่ยเราเข้าปาร์ตี้ แต่ก็ใช้ไม่ได้นะ เขาออกมาบอกแล้วว่าภาค Rebirth เนี่ยวินเซนต์ไม่สามารถที่จะเอาเข้าปาร์ตี้ได้นะครับโอ้เป็นอะไรที่น่าผิดหวังมากเลยนะ ซึ่งจริงๆหมีจะบอกว่าใน Final 7 เนี่ย ถ้าไม่นับเซฟิรอสที่หมีชอบสุดใช่ไหมลองมาในปาร์ตี้หมีชอบวินเซนต์มากสุดนะ ลองมาก็คือทีฟาแล้วก็คาว คือวินเซนต์นายแบบ นายเท่อะนายแบบเท่ทุกองศาจริงๆเท่ไม่เท่ไม่รู้อะแต่นายกลับเป็นคนเดียวในตัวละครภาค 7 ที่ มีภาพเป็นของตัวเองหมีพูดถูกไหมความไฮของแกเนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับพี่วินเซนต์นะ ต่อไปฉากที่ 9 นะครับ ฉากจบฉากตบกันในตำนานของทีฟากับเจสกาเลตนะครับโหฉากนี้นี่ตบกัน <laughs> บนหัวป้อมปืนเลยนะ ซึ่งจะต้องบอกว่าช่วงนั้นของ Final 7 เนี่ยเป็นอะไรที่คือฮามากเลยนะ ฉากตบของผู้หญิง Final มีภาคไหนผู้หญิงตบกันบ้างวะ ไม่มีนะ มีภาคนี้แหวกแนว แล้วแม่งเสือกประสบความสำเร็จด้วย ตอนนั้นคือแบบคนแบบอวยทีฟามากเลยนางเอกนางเอกมากนะครับ ฉากนี้อยากดู ต่อไป ข้อที่ 10 นะครับ เพื่อนๆคิดว่า ภาคนี้จะจบลงในช่วงไหนนะครับ ของภาค Rebirth เนี่ยจะจบลงที่ช่วงไหน มีคิดว่าน่าจะจบลงที่ North Crater นะครับ เพราะว่าเห็น Weapon เนี่ยมันหลุดว่ายน้ำออกมาถูกไหมครับ ภาค 2 เนี่ย Rebirth เนี่ยน่าจะจบตรงที่หมีบอกเนี่ยแหละ ตอนคาวมอมาทีเรียดำแล้วก็ระเบิดตู้มออกมานั่นแหละครับ แล้วเซฟิรอสก็เรียกเบเทโอออกมา พวก Weapon มันก็เลยตื่นออกมานะครับ ทุกคนก็เลยกระจายก็ตัดก็น่าจะจบใน part 2ตรงนี้นะ เท่าที่หมีคิดนะครับ ถ้าเกิดสมมุติใน part 3ที่จะทำก็คือตรงทีฟ้าที่ถูกจับที่จูนอนช่วยเพื่อนออกมาแล้วก็ฉากจบในตำนานแล้วก็ ใช้เรือออกผจญภัยด้วยกันแล้วก็ออกไปตามหาเพื่อนๆแล้วก็ไปเจอคาวไงไปเจอคาวที่ไอ้นั่นอ่ะหมีจำชื่อเมืองไม่ได้ว่าที่ตกไปใน Lifestream อ่ะที่ทีฟ้าลงไปแล้วก็เรียกความทรงจำให้อ่ะนะ คาวมันถึงกลายเป็นตัวคาวเองอ่ะนะ หมีจะบอกว่าคาวตอนที่ฟื้นเป็นคาวจริงๆอ่ะนิสัยดีกว่าตอนแรกๆเยอะครับแรกๆนี่มันบ้าเงินอ่ะคาว ต่อไปข้อที่11นะครับชื่อท่าคู่ของเซฟิรอสกับคาวเนี่ยเป็นชื่อที่ สร้างมาจาก DNA ที่อ้างจาก original นะอดีตที่คาวลงมาจากม้าเจอมังกรแดงเซฟิรอสแบก เซฟิรอสแบกหมายถึงว่าคาวมันสู้ไม่ได้โดนมังกรพ่นทีเดียวตาย ก็ เอาง่ายๆเลยครับก็คือจริงๆไอ้สองคนนี้มันก็เหมือนเป็นพี่น้องกันนั่นแหละเพราะว่า อันนี้คือ Final 7มานานแล้วนี่หมี spoil ได้เลยเนาะทุกคนน่าจะรู้กันหมดคือเซฟิรอสเนี่ยโดนสร้างมาจากเจโนวาถูกไหมครับแต่ตัวเซฟิรอสเนี่ยไม่รู้แกนึกว่าแกเป็นคนธรรมดาที่เก่งแต่ปรากฏว่าพอแกไปรู้ว่าแกโดนสร้างมาผสมกับเจโนวาแกเลยบ้าก็เลยคลั่งจะทำลายโลกให้หมด ส่วนคาวเนี่ยตอนแรกก็เป็นคนปกติแต่สู้กับเซฟิรอสโยนเซฟิรอสลงบ่อตายส่วนตัวคาวก็ทนพิษบาดแผลที่โดนดาบมูรามาสะแทงไม่ไหวก็เลยตายก็เลยโดนไปผสมออกมาสร้างมาจากเจโนวาเหมือนกันจริงๆไอ้สองคนนี้เปรียบเป็นพี่น้องกันนะจริงๆ แต่หมีจะบอกจริงนะถ้าภาษาเนี้ยบอกตรงๆเลยนะเซฟิรอสคงทำ damage 90% คาวคง 10% ตามสูตร <laughs> ถ้าอ้างอิงก็คือคาวไอ้ช่วงแรกๆตอนที่มันยังเป็น soldier ตอนนั้นมันคือกากมากนะอันนี้พูดจริง ต่อไปข้อที่2นะครับเกมไม่สามารถเล่นต่อจากภาค remake ไอ้รีเมคได้นะครับเริ่มใหม่หมดนะคือ save เก่าใช้ไม่ได้แต่อาจจะมีได้โบนัสในส่วนของไม่สามารถไปเล่นใหม่ได้ก็ดีครับคือหมีจะบอกว่า Play 5เนี่ยFinal 7 Remake เนี่ย เอ้ยรีเมคเนี่ยหมีอยู่กับอีกเครื่องนึง Play 4ถ้าเกิดมันเอา save มาอ้างอิงได้เนี่ยหมีต้องซื้อ Final 7 มาเล่นใหม่หมดเลยนะจริงๆอันนี้ก็ดีแล้วขี้เกียจเล่น อยากมาเล่นของใหม่ไง เพราะว่าเขาให้เหตุผลว่าตัวเกมมันไม่สามารถสร้างความสมดุลได้ทั้ง2 part นะครับเขาก็เลยต้องแยกอันนี้ก็ชักกลัวๆแล้วว่า part 3 part 2จะไปต่อได้หรือเปล่านะ ต่อไปข้อที่13แล้วข้อนี้คนถกเถียงกันเยอะมากอันนี้หมีก็สรุปเหตุการณ์ทุกอย่างให้ฟังเลยนะครับในฉากสุดท้ายที่ทีฟาตกลงไปเพื่อนๆคิดว่าเป็นตัวอะไรระหว่างว่า Sapphire Weapon หรือว่า Emerald นะครับนี่หมีสรุปให้เลยว่าน่าจะเป็น Sapphire เหตุผลเพราะว่าเพื่อนๆเห็นหางตรงขวาบนไหมเห็นปะ แล้วก็ตรงตุ่มลูกตาเนี่ยดูตาได้เลยมีว่าโอกาสที่จะเป็นเจ้า Sapphire ค่อนข้างสูงมากนะ เพราะอ้างอิงก็คือตอนที่เซฟิรอสเนี่ยเรียกเบโทโอลงมาเนี่ยโลกมันเกิดการเปลี่ยนแปลงพวก Weapon มันก็เลยตื่นขึ้นมา ตัวที่ตื่นตัวแรกคือเอเมอรัลเนี่ยแหละครับ ตามันเปิดเนี่ยจะเป็นตัวซ้ายล่างเลยเห็นไหมแต่ว่าไอ้ตรงภาพล่างไม่เห็นกลมๆเขียวๆมามันก็มีโอกาสเป็นเอเมอรัลอยู่เหมือนกันเพราะว่ามันคล้ายๆกันแต่ว่ามีรู้สึกว่าน่าจะเป็นซัฟไฟร์เพราะว่ามันมีหางอะเพื่อนๆดูภาพขวาบนเลยเห็นไหมตัวอื่นมันไม่มีหางยาวแบบนี้มีแค่ตัวเดียวมีมั่นใจว่าน่าจะเป็นซัฟไฟร์นะครับแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์สำหรับข้อนี้ได้นะครับ เพราะข้อนี้นี่คือคนถกเถียงเยอะ หมีคิดภาพไม่ออกเลยไอเวปมอนน่ะไอตัวที่มันตัวแรกที่พวกคาวมันสู้ที่มันขึ้นพื้นมาใช่ป่ะถ้าเป็นรีเมคเนี่ยเอ้ยถ้าเป็น Rebirth เนี่ยมันจะสุดขนาดไหนวะเพื่อนเราคิดภาพมันตัวจะใหญ่ใช่ไหม แล้วทำสวยๆอ่ะโอ้แล้วเราตัวเดินไปหามันตัวเล็กๆอ่ะโอ้โหมันคงเป็นอะไรอลังการมากเลยเนาะ แค่คิดฉากก็โอ้โหกิน ไม่สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้เลยว่ะจริงๆนะ อ่ะต่อไปข้อที่14นะครับสุดท้ายทำไมเพื่อนๆคิดว่า Final 7เนี่ยมันถึงดังเพราะอะไร เซฟิรอสตัวร้ายก็เท่ใช้ดาบมูรามาสะแถมมีเสียงธีมของเขาหรือเปล่าหรือว่าพระเอกอย่างคาวที่ใช้ดาบใหญ่เพราะว่าตอนนั้นน่ะพระเอกที่ใช้ดาบใหญ่ไม่มีนะมีแค่คาวแล้วแม่งเสือกไฮมากแล้วคาวมันก็ค่อนข้างเท่นะครับแล้วก็ตัวละครอย่างผู้หญิงน่าจดจำเช่นทีฟาแอลิสยัฟฟี่ หรือว่าสัตว์ร้ายในตำนานอย่างพวกเวปอนทั้งหลายก็น่าจดจำถูกไหมหรือว่าเนื้อเรื่อง อ่ะเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับ Final 7 14 ข้อ ที่หมี พยายามพูดมาจาก trailer เนี่ย เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับข้อไหนก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้แล้วก็ Final 7 เนี่ยที่มันดังไฮที่สุดในบรรดา Final เนี่ยเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่าเป็นเพราะอะไร ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับ โดยสรุปคือหมีก็พยายามสรุปจาก trailer ให้ฟังนะแล้วก็เอาจากหลายๆเจ้าเนี่ยมาลองคิดวิเคราะห์ดูก็ได้ตามนี้นะครับผม เพื่อคลิปนี้หมีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยเดี๋ยวมันเปิดเนี่ย กุมภาวัน29นะครับหมีจะเล่นเต็มที่เลยนะก็คือไม่นอน2วันเลยถ้าเกิดเพื่อนๆตามเนื้อเรื่องอยากเห็นคนเล่นจบไวๆก็มาดูหมีได้เลยเหมือน Final 16อ่ะ Final 16หมีก็จบประมาณ3วันครึ่งเองมันก็จบคนแรกอะนะ ใน YT ไทยอ่ะ เพราะนั้น Final 7 Rebirth หมีรีบจบแน่นอนครับเดี๋ยวมาตามดูหมีได้นะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับผม